เออ ไม่มือ อีกข้างหนึ่ง ไฟ ไฟหมอบลง ธนอตมือ เร็วเร็ว อีกข้างหนึ่ง ไฟ ไฟ ไฟก่อน เอาขี้เกียจเนี่ยวิ่งมาเหนื่อยเป็นงั้นล่ะ คอย โอเค กินได้ เอามาหรือคือเกย โอเค โอเค กินได้ โอเค กินได้ ยังไม่ใช่นั่งเสียง โอเคกินได้ ตกลงฟังรู้เรื่องหรือเป็นอะไรเนี่ย